กราบเรียนพระคุณเจ้า พี่น้ำอ้อย เจ้าภคินีณเจียงใหม่นะเจ้า ไอ้นายนะเจ้าเจ้าภคินีณเจียงใหม่แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ว่า เฮา ในนามของเจ้าภาพวันนี้นะเจ้าวันนี้เกียรติคุณของท่านเป็นเป็นที่เรื่องก็ดีใจที่สุดเลยนะเจ้าที่ทุกท่านมาในวันนี้โดยเฉพาะจ้างฟ้อนแสนงามวันนี้นะเจ้าข้าเจ้าว่าเจ้ายายต้องพอไปตัวยิ้มไปตัวแน่ๆเลยเนี่ยเพราะว่างามมากนะเจ้าขอขอบคุณอาจารย์สุมิตรแล้วก็คณะจ้างฟ้อนยามเพ็ญจันทร์ลาลับ ดับจากฟ้า เรารู้ว่าเดือนจะกลับ มาอีกหน จึงไม่เศร้าเฝ้ารอไม่กังวล เฝ้าคอยจน วันเพ็ญจันทร์นั้นมาเยือน เจ้าดวงเดือนจากเราไปในวันนี้ หรือจะมีเดือนดวงใหม่ มาให้เหมือน สตรีหนึ่งผู้งดงามดั่งดวงเดือน เป็นเสมือนเพชรน้ำหนึ่งแห่งล้านนา เป็นผู้รู้ผู้สร้างและผู้ให้ มีน้ำใจมีความรักคนทั้งหล้า ช่วยดับโศกให้ทุกข์สางด้วยเมตตา ช่วยนำพาสร้างเกียรติให้แก่กัน ดวงเดือนดับลับฟ้าพาใจหาย น้ำตารายจิตสะเทือนเหมือนเสียขวัญ ร่มโพธิ์แก้วแห่งล้านนาเคยผูกพัน ต้องจากกันไปลับไม่กลับคืน ก็แม่นะเจ้า
วา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิธัมมังนัมสสามิ มะยัง
สารลองสเตย์ มูลนิ
วิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังฆาหิตังปุคลานังปุคลปัญญติสัมมยวิมุตโตอสมยโออปริหานาธัมโมเจตนาอิติโตอะระหะโตอุปรปติสัจจิกตา